แค่ได้พบสบตากัน เพียงเท่านั้นเหมือนฉันรักเธอมา
พ่อจอมมานี่เร็ว คุณอยากจะทำอะไรเหรอครับ
เอาเถอะนา เชื่อฉันเถอะนะว่าจอม
โห นี่คุณใหญ่เตรียมเองทั้งหมดเลยเหรอครับ อืม
ฉันเห็นพ่อจอมกังวลกับเรื่องบางอย่างอยู่ ซึ่งฉันก็ไม่อาจล่วงรู้ ว่ามันคือเรื่องใด แต่สิ่งที่ฉันทำได้ และควรจะทำในฐานะของคนรัก ก็คือ ทำให้พ่อจอมรู้สึกผ่อนคลายขึ้น
ใช่ นี่แน่ใจนะครับ ว่าทำเพื่อจอม ไม่ใช่เพื่อตัวเอง
เพื่อเราต่างหาก ผ่อนคลายทุกอย่างที่ถือไว้ ทิ้งมันลงไปเสียก่อนนะ ผิวของพ่อจอม ละเอียดดีจริงๆ
ก็เพราะว่า น้ำมันมะกอกของคุณใหญ่ยังไงล่ะครับ
ฉันก็ว่าแล้วเชียว เหตุใดพ่อจอมจึงถามเสียล่ะ
อืม ก็ มันดูเป็นดอกไม้ที่ น้อยคนจะชอบนี่ครับ เพราะว่าชื่อของมันแล้วก็ความหมายของมันเนี่ย ไม่ค่อยจะเป็นมงคลเท่าไหร่อะ อืม
ลองดมกลิ่นของมันดูสิ กลิ่นของมันช่างนุ่มนวล ชวนให้รู้สึกเป็นอิสระ แถมยังเย้ายวน ชวนให้น่าหลงใหลอีกด้วย ฉันว่า มันคล้ายกับกลิ่นของพ่อจอมเลยนะ
แค่ได้พบสบตากัน เพียงเท่านั้นเหมือนฉันรักเธอมา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏชันติอายุวันโนสุขังพลัง
เดี๋ยวปริกเอาไปเก็บเองค่ะ
ใจมากนะแม่ปริก
ขอบคุณครับป้าปี
พระครู มีอะไรหรือเปล่าครับ
บ่ บ่มีหยัง ก็แค่บ่เคยหันหน้าพ่อหนุ่มคนนี้เท่าใดนัก
จอมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับครูบาอาจจะไม่เคยพบเขาเพราะผมเอง ก็ ไม่ทันตื่นมาใส่บาตรนานพอดู
บ่ใจ้คนแถวนี้แม่นก่อ เฮาน่ะ ปิกเถอะ
พ่อจอม พ่อจอม
อ๋อ
เป็นไรหรือเปล่านะ
เปล่านี่ครับ เอ่อ ว่าแต่ทำไมจู่ๆวันนี้คุณใหญ่ถึง พาผมมาใส่บาตรล่ะครับ
ฉันอยากให้เราทั้งสอง ทำบุญร่วมกันเป็นมงคลน่ะ เพื่อจะช่วยให้เราประคับประคองความสัมพันธ์กันไปได้จนตลอดรอดฝั่ง แล้วอีกอย่าง ฉันไม่รู้ว่าพ่อจอมรู้สึกไหม แต่ฉัน รู้สึกผูกพันกับพ่อจอมเหลือเกิน ราวกับเคยพบเจอ เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
หืม คุณใหญ่ เชื่อเรื่องภพชาติด้วยเหรอครับ
ฉันก็เคยไม่เชื่อเหมือนกัน จวบจนฉัน ได้มาพบพ่อจอมนี่แหละ แต่ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนฉันจนฉันเชื่อไปหมดหรอกนะ เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เข้าบ้านกัน